สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับ ออกมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับ รถกำลังเกี่ยวข้าว มีข้าวแก่หม่องใดก็ ติดตามเลยครับ เพราะว่า แฟนคลับรถเกี่ยวข้าวครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ ย่างตามหลังรถเกี่ยวไปเลยครับ สิลงหม่องแจนี่แหละครับ เริ่มจากแจไปก่อน ตั้งหลักได้ก็ ลงมือเกี่ยวเลยครับ ลงแล้วครับไปยาวๆเลยครับ อุ้ย สะอ่อนห่วงเข้าครับงามงาม อากาศมื้อนี้ก็เป็นใจอยู่ครับ บ่บ่มีฝนครับมื้อนี้ แดดดีเลยครับ เกี่ยวเลาะทั้งข้างไปเรื่อยๆก่อนครับ เกี่ยวรอบๆก่อนครับ มีคนคอยเก็บห่วงข้าวครับ หม้องใดรถเกี่ยว เกี่ยวเหลือครับก็ใช้คนเกี่ยวเอาครับใช้มือเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็โยนเข้าเลยครับ รอบที่สองแล้วครับ หน้าไร่นี่ก็ใหญ่ดีครับ เกี่ยวสะดวกเลยครับ บ่ต้องเลี้ยวรถดุครับ เกี่ยวแบบยาวๆครับ เบิ่งรถเกี่ยวข้าวนี่ก็โอ้ยเบิ่งได้เพลินๆครับ มักครับ มักเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับ มีรถเกี่ยวข้าวหม้องใดก็ตามไปเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ